สบายดีทุกท่าน เคยมาลองคิดเบิ่งนำกันบ่ว่า อารยธรรมโบราณที่เฮาเคยได้ยินได้ฟังมา อาจจะก้าวหน้าไปไกลกว่าที่เฮาคิด เขาอาจจะมีเทคโนโลยีในระดับที่ เว้าแท้ๆ แหม เฮาหากะเริ่มสิเข้าใจได้ในยุคปัจจุบันนี้เอง เขาเจ้าใช้ภูมิปัญญาเหล่านั้นสร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่ยังคงอยู่ท้าทายกาลเวลาจนฮอดมื้อนี้ แต่ว่าพออารยธรรมเหล่านั้นล่มสลายไป ความฮู้ส่วนใหญ่มันกะคือกับว่าเลือนหายไปนำ เหลือไว้ก็มีแต่ฮ่องฮอยกับปริศนาให้เฮามาขบคิดกัน เอาละ มื้อนี้เฮาสิลองมาเจาะลึกเบิ่งนำกันว่า เทคโนโลยีที่ว่ามันสูญหายไปน่ะ มันคืออิหยังกันแน่ มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจคักหลาย ก็คือว่าเรื่องราวที่เฮาฟังแล้วอาจจะมองเป็นแค่ตำนาน เป็นนิทานที่เพิ่นเล่าสืบต่อกันมา มันอาจสิบ่แม่นแค่เรื่องเล่าเด้อ มันอาจสิเป็นความทรงจำที่มันเลือนลางจากประวัติศาสตร์อีหลี เป็นคือกับเสียงสะท้อนของความจริงที่มันถูกลืมเลือนไปแล้ว พร้อมๆ กับอารยธรรมขั้นสูง ที่อาจจะเคยมีอยู่ก่อนหน้าอารยธรรมใดๆ ที่เฮาเคยฮู้จักมาทั้งหมดเลยก็เป็นได้ เฮามาเริ่มเบิ่งตัวอย่างแรกกันเลยเนาะ ที่ประเทศเปรู ชาวอินคาเพิ่นได้สร้างกำแพงหินขนาดใหญ่โตมโหฬาร โดยการสลักหินแต่ละก้อนให้มีรูปทรงหลายเหลี่ยมหลายมุมที่บ่คือกันเลย แล้วก็เอามาวางประกอบเข้ากันอย่างแม่นยำจนน่าเหลือเชื่อ มันแนบสนิทติดกันคักปานว่า แม้แต่กระดาษแผ่นบางๆ ก็ยังสอดเข้าไปบ่ได้ คิดเบิ่งเนาะ เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดโดยที่บ่มีเครื่องมือที่เฮ็ดจากเหล็ก หรือแม้แต่ล้อก็ยังบ่มีใช้ นี่แหละครับ คือปริศนาข้อแรกที่เฮาสิมาสำรวจไปนำกัน จากเทือกเขาแอนดีส บัดนี้เฮาเดินทางข้ามทวีปมาที่ดินแดน *อียิปต์ หม่องที่มีปริศนาที่มันยิ่งใหญ่กว่าเก่าถ้าเฮาอยู่ มหาพีระมิดแห่งกีซา นี่บ่ได้มีแค่ขนาดที่มันใหญ่โตซื่อๆ เด้ แต่ยังซ่อนความแม่นยำทางเรขาคณิตที่น่าทึ่งเอาไว้ การวางตำแหน่งของพีระมิดให้ตรงแนวไปกับทิศเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกน่ะ มันสมบูรณ์แบบจนน่าตกใจ แล้วฮอยต่อระหว่างก้อนหินเป็นล้านๆ ก้อนก็แนบสนิทกันจนว่าใบมีดโกนยังสอดเข้าไปบ่ได้เลย โอ้ย มันเป็นระดับความแม่นยำที่ท้าทายแม้แต่เทคโนโลยีสมัยใหม่ของเฮาในมื้อนี้เลยล่ะ อยู่บ่ไกลจากพีระมิดปานใด ที่วิหารคานัก เฮาสิพ้อกับห้องโถงขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเสาหินที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมาในประวัติศาสตร์ บางต้นนี่สูงฮอด 21 เมตร หรือถ้าสิให้เทียบก็คือสูงส่ำกับตึกเจ็ดชั้นเลยทีเดียว คำถามก็คือ เอ เพิ่นใช้วิธีใดน้อในการยกแล้วก็วางก้อนหินรูปทรงกระบอก ที่หนักเป็นสิบๆ ตันซ้อนกันขึ้นไป จนกลายเป็นเสาที่สูงสง่าแล้วก็มั่นคงแข็งแรงปานนี้ได้ ดังนั้นประเด็นสำคัญมันก็อยู่หม่องนี้ละ สิ่งมหัศจรรย์ที่เฮาเห็นมาทั้งหมดนี่ มันเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบแยกส่วนกันในแต่ละวัฒนธรรม หรือว่าทั้งหมดนี่อาจจะเป็นมรดกที่สืบทอดมาจากแหล่งความรู้เดียวกัน มันจะเป็นไปได้บ่ว่ามีอารยธรรมแม่ที่มันสูญหายไปแล้ว ซึ่งได้ส่งต่อเทคโนโลยีเหล่านี้ให้กับอารยธรรมรุ่นหลังๆ ต่อมา ถ้าเฮาสิหาคำตอบของคำถามนั้น เฮาต้องขุดค้นลงไปในอดีตที่มันลึกกว่าเก่า ไกลเกินกว่าอารยธรรมที่เฮาเคยฮู้จัก แล้วก็เบาะแสแรกที่อาจสิเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปเลย ก็กำลังถ่าเฮาอยู่ในหม่องที่บ่คาดคิด ซึ่งมันสิพาเฮาย้อนเวลากลับไปเป็นหมื่นๆ ปีพุ้นนะ ขอพาทุกท่านไปฮู้จักกับโกเบกลีเทเปในประเทศตุรกีครับ สิ่งที่เห็นอยู่นี่คือวงหินขนาดใหญ่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เสาหินฮูปโตทีที่เพิ่นแกะสลักไว้อย่างประณีตงดงามนี่ มันบ่งบอกถึงสังคมที่มีการจัดการ และมีความฮู้ทางสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อนคัก แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจที่สุดบ่แม่นว่าเพิ่นสร้างอีหยัง แต่มันคือตอนใดที่เพิ่นสร้างมันขึ้นมา โกเบกลีเทเปมีอายุย้อนกลับไปฮอด 11,000 ปีก่อนคริสตกาล ลองคิดภาพตามเบิ่งเนาะ นั่นหมายความว่ามันเก่าแก่กว่าสโตนเฮนจ์ฮอด 6,500 ปี และก็เก่าแก่กว่าพีระมิดแห่งกีซาไปอีกตั้ง 8,500 ปี โอ้ย มันเหลือเชื่ออีหลี การมีอยู่ของมันนี่ท้าทายทุกอย่างที่เฮาเคยเชื่อเกี่ยวกับมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ว่าเพิ่นเป็นแค่ชนเผ่าล่าสัตว์เก็บของป่ากลุ่มน้อยๆ นี่คือหลักฐานของอารยธรรมที่ซับซ้อน ในยุคที่มันบ่ควรสิมีอยู่ได้เลย แล้วมันเกี่ยวกันจั่งใด มันน่าแปลกที่ว่าช่วงเวลาของการสิ้นสุดยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุด ซึ่งมันเกิดน้ำท่วมใหญ่ไปทั่วโลก มันดันไปตรงกับช่วงเวลาของโกเบกลีเทเปพอดี และที่น่าเหลือเชื่อไปกว่านั้นก็คือ เกือบทุกวัฒนธรรมทั่วโลกเลย ตั้งแต่ชาวซูเมเรียน คัมภีร์ไบเบิล ไปจนฮอดชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกา ก็ล้วนแต่มีตำนานเกี่ยวกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ทำลายล้างโลกยุคก่อนหน้าแทบทั้งสิ้น หรือว่าตำนานน้ำท่วมโลกเหล่านี้ มันสิบ่แม่นแค่นิทาน แต่เป็นความทรงจำที่ถูกส่งต่อมาจากผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายของโลกยุคก่อนหน้ากันแน่ บาดนี้เฮาสิลองไปเบิ่งกันต่อที่อียิปต์อีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเทื่อนี้เฮาสิเบิ่งในมุมที่มันต่างออกไป จะเป็นจั่งใดถ้าอารยธรรมอียิปต์บ่ได้เป็นจุดเริ่มต้น แต่เป็นแค่ผู้สืบทอดความฮู้ที่เก่าแก่กว่านั้นหลายเท่า มหาสฟิงซ์แห่งกีซา ตามที่ประวัติศาสตร์กระแสหลักเขาเชื่อกันอะว่าสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 4,500 ปีที่แล้ว ในสมัยฟาโรห์คาเฟร แต่ว่ามันมีหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้ว่า ตัวหินของสฟิงซ์เองนั่นแหละ อาจจะกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่มันแตกต่าง และก็เก่าแก่กว่านั้นหลาย นักธรณีวิทยาโรเบิร์ต โซช เพิ่นชี้ให้เห็นหลักฐานที่น่าทึ่งคัก ฮอยการเซาะเจือนเคิงโตสฟิงซ์ แล้วกะกำแพงรอบๆ มันเป็นฮอยแนวตั้ง ซึ่งเกิดจากน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเป็นเวลานาน มันต่างจากการเซาะเจือนจากลมที่เป็นฮอยแนวนอนคือกับสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ในกีซา แล้วสภาพอากาศแบบนั้น มันเกิดขึ้นครั้งล่าสุดในอียิปต์เมื่อใด คำตอบก็คือ ประมาณ 12,500 ปีที่แล้วพุ้นนะ เรื่องราวมันยังบ่จบเด้อครับ โรเบิร์ต โบวานเพิ่นเสนอทฤษฎีว่าการวางตำแหน่งของพีระมิดทั้งสามแห่งกีซาเนี่ยตั้งใจลอกแบบตามตำแหน่งดาวสามดวงในเข็มขัดของกลุ่มดาวนายพราน แล้วการจัดเรียงนี่สิสมบูรณ์แบบที่สุดตอนที่เบิ่งจากพื้นโลกในราวๆ 15,000 ปีก่อนคริสตกาล แล้วช่วงเวลานั้นน่ะมันก็ไปตรงกับทฤษฎีการเซาะเจือนของสฟิงซ์อย่างน่าประหลาดใจ มันเป็นเรื่องบังเอิญอีหลีบ่ หรือว่ามันเป็นฮ่องฮอยที่เพิ่นจงใจถิ่มไว้ให้เฮาค้นหา
ปริศนาหินก้อนยักษ์นี่ มันบ่ได้มีแค่ในอียิปต์เด้อ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลย เฮาสิไปสำรวจอีกหม่องหนึ่งที่ถิ่มคำถามที่ยิ่งใหญ่กว่าเก่าไว้เบื้องหลัง
ที่เมืองบาอัลเบก ประเทศเลบานอน อยู่ใต้ซากวิหารโรมัน เฮาพ้อฮากฐานที่สร้างจากหินที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการตัดในโลกยุคโบราณ หินพวกนี้เบิ่งแล้วคือสิเก่าแก่กว่าวิหารโรมันที่สร้างทับอยู่เทิงๆ หลาย แล้วมันก็ใหญ่โตมโหฬารในระดับที่ว่าท้าทายความเข้าใจของเฮาไปเลย มันใหญ่เกินกว่าเทคโนโลยีของอารยธรรมใดๆ ที่เฮาฮู้จัก สิสามารถเคลื่อนย้ายได้ ลองเบิ่งตัวเลขนี่เบิ่ง หนึ่งในก้อนหินที่ถูกถิ่มไว้ในบ่อแร่ที่เพิ่นเอิ้นว่าหินที่ถูกลืม มีน้ำหนักประมาณ 1,600 ตัน 1,600 ตัน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ปัจจุบันนี้ยังบ่มีรถเครนเคลื่อนที่อันใดในโลกนี้ ที่สามารถยกน้ำหนักปานนี้ได้เลยแม้แต่อันเดียว แล้วคนโบราณเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด
นี่แหละคือปริศนาข้อใหญ่ของบาอัลเบกเลย เป็นหยังต้องใช้ทรัพยากรหลายปานนั้นในการตัดหินที่เพิ่นบ่สามารถเคลื่อนย้ายได้ มันเป็นการคำนวณที่ผิดพลาด หรือว่าเพิ่นมีเทคโนโลยีในการเคลื่อนย้ายวัตถุขนาดใหญ่นี้ แต่เทคโนโลยีนั้นกลับสูญหายไปแบบกะทันหันกลางคัน
ปรากฏการณ์แบบนี้ยังพ้อได้อีกหม่องคือที่ปูมาปุนกูในประเทศโบลิเวีย อยู่หม่องนั้นหินถูกตัดด้วยความแม่นยำระดับศัลยกรรมเลย มีพื้นผิวเรียบเนียน แล้วก็มีมุมที่คมกริบ คือกับใช้เครื่องมือสมัยใหม่ และยังออกแบบให้ก้อนหินต่างๆ สามารถเชื่อมต่อกันได้สนิทคือกับตัวต่อเลโก้ยักษ์เลย ซึ่งมันก็กลายเป็นตอกย้ำแนวคิดที่ว่า นี่บ่แม่นเรื่องบังเอิญ แต่เป็นลายเซ็นของเทคโนโลยีขั้นสูงที่สูญหายไป ซึ่งมันแพร่หลายไปทั่วโลกโบราณ
เอาละ พอเฮานำเอาหลักฐานทั้งหมดนี้มารวมกัน เฮาสิเริ่มเห็นภาพของปริศนาที่มันใหญ่ขึ้น ซึ่งนำไปสู่คำถามสุดท้ายที่ยังคงถ่าคำตอบอยู่
เฮาได้เห็นโกเบกลีเทเปที่มีอายุเก่าแก่กว่าประวัติศาสตร์ที่เฮาฮู้จัก สฟิงซ์ที่มีฮอยการเซาะเจือนซึ่งชี้ไปฮอดยุคสมัยที่แตกต่าง พีระมิดที่วางตำแหน่งตรงกับดาว 12,500 ปีที่แล้ว และกับบาอัลเบกกับหินที่มีน้ำหนักเกินความสามารถของเทคโนโลยีสมัยใหม่ จิ๊กซอว์แต่ละชิ้นนี่ มันคือกับว่ากำลังชี้ไปในทิศทางเดียวกัน คำถามสุดท้ายมันเลยบ่แม่นว่าเทคโนโลยีที่สูญหายมีอยู่จริงบ่ แต่อาจสิเป็นหลักฐานของอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าอียิปต์และกะสุเมเรียน ที่เป็นต้นกำเนิดของความฮู้ทั้งหมดนี่ ยังคงหลับใหลอยู่ใต้ผืนทราย หรือว่าอยู่ก้นทะเล ถ่าการค้นพบที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล อยู่บ่